พบกับครูก้อยสอนวาดนะคะ วันนี้ครูก้อยมาวาดนางผีเสื้อสมุทร ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นางแปลงแปลงร่างเป็นสาวสวยนะ ครึ่งหนึ่งก็เผยให้เห็นหน้ายักษ์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองจินตนาการถึงนางผีเสื้อสมุทรว่า เวลาที่เป็นคนสวยอะจะสวยได้ขนาดไหน ก็ต้องสวยมากๆอยู่แล้วล่ะ ไม่งั้นพระอภัยมณีก็คือไม่แบบอยู่ด้วยมาตั้งนานแล้วนะคะ พูดถึงพระอภัยมณีก็คงจะรู้อยู่บ้างว่านางผีเสื้อสมุทร เป็นยักษ์เนาะ เพราะว่า อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน อยู่ในถ้ำไม่ยอมให้ออกไปไหนได้เลย จนวันหนึ่งนะคะ ก็คือสินสมุทรเนี่ย ด้วย ด้วยที่มีฤทธิ์มากเนาะ นางผีเสื้อสมุทร เอาก้อนหินมาปิดปากถ้ำไว้ใช่ไหม แล้วก็ ยักษ์ ยักษ์เนี่ยเขาเป็น เอ่อ สินสมุทรเนี่ยเป็นยักษ์แบบลูกครึ่ง เขาก็จะมีฤทธิ์ใช่ไหม เขาก็ผลักก้อนหินออกไปเปิดปากถ้ำเพื่อจะไปเที่ยวเล่นนะคะ แล้วก็ไปจับเงือกมา มาให้ ให้พระอภัยมณีดูนะคะ พระอภัยมณีก็เลยคิดแผนการที่จะหนีจากนางยักษ์ โดยอาศัยสินสมุทรแล้วก็เหล่านางเงือกช่วยให้ ให้หนีไปได้นะคะ ก็เลยวางแผนว่า ให้นางยักษ์อะไปถือศีลเนาะ ช่วงเวลาที่นางยักษ์ไปสามวันน่ะ พระอภัยมณีก็หนีไปได้นะคะ แล้วก็นางยักษ์ก็ตามมาทัน ครูก้อยอะเข้าใจผิดคิดว่านางยักษ์อะตายหลังจากนั้นเลย ก็คือตรอมใจตายเนาะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะทุกคน ก็คือเราเข้าใจผิดมากเลย นางไม่ได้ตายนะคะ หลังจากที่ตามไปเนี่ย นางก็ไปเจอกับ สินสมุทรใช่ไหม แล้วก็ไปเจอพระอภัยมณี แล้วสินสมุทรเนี่ยก็หลอกล่อแม่ไปทางอื่น แล้วพระเจ้าตาก็มาช่วยไว้อีกที่เกาะแก้วพิสดาร นางก็เลยไม่ได้ตายตอนนั้นนะคะ แต่ตรอมใจ ตรอมใจแล้วล่ะ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ครูก้อยรู้ รู้มาทีหลังก็คือไปอ่านมาเพื่อที่จะเอามา เอามาวาดให้ดูนี่แหละ ความเข้าใจตอนเด็กๆเนี่ยคือคิดว่านางตรอมใจตายนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกคน ก็คือนางถูกพระอภัยมณีนี่แหละเป่าปี่สังหาร ก็คือตามตื้อเขามากเกินไป ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้รักเราแล้วใช่ไหม เราก็ยังไปตื้อไปตามเขา แล้วก็ ไปล่มเรือที่พระอภัยมณีบันแบบ ขึ้นมาใช่ไหมกับนางสุวรรณมาลีที่พระอภัยมณีหลงรักเนี่ยแหละ แล้วก็ไปล่มเรือเขาแล้วก็ตาม ตามฆ่า คนที่อยู่ในเรืออะไรอย่างเงี้ย พระอภัยมณีก็เลย จำใจต้องเป่าปี่สังหารนาง โดยที่แบบไม่ได้หลงเหลือความรู้สึกอะไรเลย ตั้งใจจะฆ่าให้ตายเลย น่าสงสารมาก นางยักษ์ก็คือ พอมารู้อย่างเงี้ยยิ่งสงสารไปใหญ่เลยนะคะ ก็ด้วยความรักก็ยัง ตามหาสามีเนาะ แล้วจนมาเจอเนี่ย พอพอพระอภัยมณีเนี่ยแบบต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปบนเกาะนึงเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่าต้องสังหารนางผีเสื้อสมุทรแล้วล่ะ ก็เลย เป่าปี่ให้ตายไปเลย เพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วนางอ่ะ ถูกสามีของนางนี่แหละฆ่าตาย ทุกคนเสียใจไหมล่ะ พระอภัยมณีไม่ได้รักแล้วไง ตอนนั้นก็คือรักรักอยู่กับนางสุวรรณมาลีแล้วไง แล้วก็พระอภัยมณีหลังจากนั้นก็คือ ก็พลัดพรากจากจากสินสมุทรกับนางสุวรรณมาลีไป ก็ไปช่วยไปให้อุสเลนช่วยใช่ไหม อุสเลนเนี่ยพอ พอช่วยมาได้แล้วก็มาเจอกับนางสุวรรณมาลีเนี่ย แล้วอุสเลนอ่ะก็คือคู่มั่นของนางสุวรรณมาลี พระอภัยมณีก็บอกให้สินสมุทรเอานางสุวรรณมาลีอ่ะ ให้อุสเลนไป แต่สินสมุทรเนี่ย <laughs> พระอภัยมณีดวงดีมากเลยนะ สินสมุทรไม่ยอม แล้วก็รบกับอุสเลนจนสินสมุทรเนี่ยแหละชนะ แล้วก็ เอ่อให้ นางสุวรรณมาลีเนี่ยอภิเษกสมรสกับพระอภัยมณีเห็นไหมล่ะ ฟุกไหมล่ะ โชคดี ชอบคนไหนก็ได้คนนั้นเลยนะ พระอภัยมณีเนี่ย สงสารก็แต่นางยักษ์ของเรานี่แหละ คนสวยของเราเนี่ย ครูก้อยวาด ครูก้อยก็ รู้สึกว่าอินมากเลยนะ นางยักษ์เป็น เป็นผู้หญิงที่จริงๆแล้วถ้าเกิดมองข้ามว่า ว่าแบบเป็นยักษ์ไปอ่ะ ก็คือมีจิตใจที่รัก รักจริงนะ รักเดียวใจเดียวเลย แล้วก็ หลง หลงรักพระอภัยมณีตั้งแต่ตอนเห็นว่า นอนหลับอยู่ใช่ไหม เป่าปี่ให้คนอื่นหลับหมด แล้วก็หลงรักเสียงปี่ของพระอภัยมณีก็เลยลักพาตัวไปตั้งแต่อยู่ตั้งแต่แรกเห็นน่ะ ไปอยู่ในถ้ำอยู่กินกันจนมีลูก คิดดูดิว่ารักขนาดไหน ไม่เคยทำร้ายพระอภัยมณีเลยนะคะ ถึงแม้ว่านางจะเป็นยักษ์นะ นางก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ สงสารมากเลย พอมารู้แบบนี้ครูก้อยอ่ะก็อินมาก เรามาวาดนางยักษ์กันใหม่อีกรอบให้นางสวยๆเลยนะ นี่นางยักษ์เวลาแปลงร่างเป็นคนนะคะ ตามจินตนาการของครูก้อยเนี่ย ฝั่งหนึ่งคือนางยักษ์นะ และฝั่งหนึ่งคือคน ถ้าเราจะวาดหน้าอ้วนๆน่ะ มันก็จะดูไม่ balance กับอีกฝั่งใช่ไหม ก็เลยวาดให้แบบหน้าเรียว แบบนี้สวยมาก ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ครูก้อยกำลังวาดในส่วนของ เอ่ สร้อยคอเนาะ มันจะมีส่วนที่แบบมีผมบังอย่างนี้นะคะ เราก็ เราก็วาดตามโครงสร้างที่เราวาดไว้ได้เลย เส้นเนี่ยก็ตัดเส้นให้ดูแบบช้าๆเลยนะคะ ใคร ใครที่ชอบก็สามารถวาดตามไปได้ ครูก้อยชอบมีคนถามว่ามีลิขสิทธิ์ไหม เอ่อ ถ้าวาดเอาไปวาดอะ วาดตามเพื่อศึกษาเนี่ยค่ะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์อะ ต้องขออนุญาตก่อนเนาะ แล้วก็แบบว่าต้องอยู่ดีๆไปเจออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาไปอยู่บนแพ็กเกจของสินค้าตัวใดตัวหนึ่งเงี้ย มันก็ไม่เหมาะสมไง ก็คือต้องบอกก่อน <laughs> ใช่ไหมคะ ต้องขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเวลาครูก้อยวาดรูปเนี่ย หรือศิลปินแต่ละคนเขาวาดรูปเนี่ย เขาก็จะมีจินตนาการถึง ถึงตัวละครใช่ไหม เขาก็คือเขาต้องใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะแบบทำออกมาเป็นลักษณะเฉพาะตัว ถามว่า ถามว่าเอาไปใช้ได้ไหม ก็เอาไปใช้ สมมติเอาไปวาดรูปประกวดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเลย เพราะว่าจริงๆแล้วในใจของครูก้อยก็คือ เอ่อ มีจิตที่จะแบ่งปันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้เพื่อการศึกษาเนี่ยจะดีมากเลย เพราะ เพราะว่าสนับสนุนในเรื่องของการที่จะให้เด็กๆเนี่ยวาดลายไทยเนาะ ครูก้อยเนี่ยก็คือคลุกคลีอยู่กับเด็กๆมาตั้งแต่สมัยเรียนจบใหม่ๆแล้วนะคะ แล้วชอบสอนเด็กมากๆเลย จนตอนนี้อายุ <laughs> ล่วงเลยเข้าไปเลขสี่แล้วนะคะ ก็คือก็อยู่ในวงการนี้มานานมากแล้ว แล้ว แล้วก็เด็กๆเนี่ยครูก้อยรักมาก ก็คือตั้งใจที่จะมอบความรู้ที่มีไว้ให้เลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจอกันเนี่ย หมายถึงว่าเราไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆเนี่ย เราก็เจอกันผ่านคลิปก็ได้ ครูก้อยก็จะส่งมอบความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับลายไทยเนี่ย ส่งไว้ให้นะคะ เพราะว่าเราถือว่าเรามีจิตที่สาธารณะเนาะ ถามว่าการที่วาดรูปอย่างเงี้ย ลง YouTube ลง TikTok อะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้ได้เงินอะไรมากขนาดนั้นนะคะ ยกเว้นว่ามีคนตามเยอะๆ ก็ ก็พอจะมีแบบ มีส่วนหนึ่งมาสนับสนุนเราบ้าง แต่ว่าในใจจริงๆแล้วก็คืออยากให้มากกว่านำไปใช้ นำไปใช้เพื่อการเรียนการศึกษาเนี่ย ครูก้อยใส่ให้เต็มที่เลย ครูก้อยวาดให้ดูแบบช้าๆเลยนะคะ สามารถเอาไปวาดตามได้เลย น้องๆคนไหนที่สนใจภาพวาดของครูก้อยก็วาดตามได้เลยนะคะ ไม่ห่วงเลย สามารถเอาไปใช้ในการประกวดหรือว่าเป็นแนวทางได้เลยนะคะ ในภาพทุกภาพที่ครูก้อยวาดเนี่ย ถามว่าข้อมูล ข้อมูลเนี่ยครูก้อยมีเยอะขนาดไหนก็คือบางทีอะเรื่องราวบางเรื่องราวมันอ่านแค่ผ่านๆเนาะแล้วก็จะแบบ แล้วก็แล้วก็เอามาวาดให้ดูอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กรองว่าว่าอย่างเพิ่งมารู้เหมือนกันนะว่านาง นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยถูก ถูกพระอภัยมณีเป่าปี่สังหารจริงๆแล้วอะ เคยรู้มาบ้างแหละแต่ว่าไม่ได้คิดว่าแบบเออมันจริงหรือเปล่าไม่ได้สนใจว่ามันจริงขนาดไหนแต่พอไปอ่านเรื่องย่อแล้วแบบสงสารนางมากอะทุกคน สงสารจริงๆ แล้วบอกว่าหลงรักคนผิดเนาะเพราะว่าพระอภัยมณีเนี่ยก็คือเขาก็ ด้วยความหล่อก็มีเมียเยอะเลยนะแล้วก็แบบว่าไปเจอใครก็รักเขาไปหมดเลยแล้วก็ จะถามว่าผู้หญิงที่ทุ่มเทใจให้เนี่ยถ้าพูดถึง ถ้าสมัยนี้ก็น่าน่าสงสารผู้หญิงคนนั้นนะ ครูก้อยกำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดเส้นโครงสร้างให้ใหญ่ขึ้นนะคะ พรุ่งนี้จะมาระบายสีให้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ